สวัสดีครับเพื่อนทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้พบกันใน episode ที่ 205 นะครับ ทองคำทำ all time high อีกแล้วครับเนี่ย
ครับผม โอ้โหใช่ครับผม
แหมเบื่อจังเลยเบื่อเรื่องนี้จังเลย
<laughs> โอ้ ก็ขึ้นไปค่อนข้างเยอะเลยนะคุณตั้งนะแล้วไม่ลงเลยนะ
ไม่ลงไม่ย่อเลยครับผม
อืม
มาพวกเรามาเริ่มจากเนื้องานเราก่อนนะครับ เป็น
ครับ
KT นะครับ KT เป็นพอร์ตสาธิต
เดี๋ยวที่
ในตลาดหุ้นไทยนะครับมา
ครับ มา
KT ของเรามีตอนนี้เราถืออยู่เป็น 6 ตัวแล้วนะครับ มี
ครับ
สีตังนะ STA BBL นี่ถืออยู่แล้วนะครับ PTG สีตัวลูกศรนี่คือเข้าไปวิกไหนนะ
ครับ
คาราบาวกรุ๊ปนะครับ แล้วก็ 2 ตัวที่ล่าสุดที่เราเข้าไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือ
ครับ
BLA กับ EGCO นะครับ
ครับ
เราเข้าตอนเขียว
โอเค
สีเขียวบาร์แรกแบบนี้นะครับ จะมีจุดสีน้ำเงินขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ Market เปิด ครับ ตอนนี้เราก็มีหุ้น 6 ตัว โดยที่ถ้าเต็มพอร์ตเนี่ย มันจะมีให้ 10 ตัวนะครับ
ครับผมอืม
สัปดาห์นี้ขอไม่ได้แชร์ตัวพอร์ตนะครับ เพราะว่าเข้าไม่ได้
อืมอืม
ก็ไม่เป็นไร งั้นก็ดูตัวนี้ไปแล้วกันเนาะ
ครับผม
เรามาดูตลาดโลกกันนะครับ
อ่ะครับ ครับผม อ่ะลองดูดิครับ
นี่คุณไหมขวัญใจเราทองคำครับคุณไหม ภาพ daily นะครับ
อืม ขวัญใจครับขวัญใจทุกคนครับเป็นผมครับ
<laughs> ก็เรียกว่า all time high กันไป นะครับ เนี่ย
อืมไม่หยุดเลยนะ
ไม่หยุดไม่หยุด ไม่มีการเบาเลย
ชัดเลยครับอืม
ครับ
รอบนี้
ปีนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยคุณใหม่เนี่ย โอ้โหเลยนะ ปีนี้เนาะ
อืม ลองดูดิคุณตั้ง
ประมาณ 25% นะครับ
โอ้โห
20 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ
ตายแล้ว
ใช่ใช่
บอกให้ซื้อทองทิ้งเอาไว้
ใช่ใช่ คุณเอาไปให้ใครหมดแล้วนะคุณใหม่ฮะ
อืม ผมซื้อแล้วครับแล้วผมก็ขาย
<laughs> Silver ครับ ชนแนวต้านนี้นะครับ แต่ก็ก่อนจะชนก็เรียกว่าวิ่งซิ่งแรงทีเดียวนะครับ
อ่า อืมอืม
มาหุ้นไทยเราหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม
หลังจากที่
นี่ครับ
เงียบเหงามานานก็ขึ้นไป เนาะโอเคนะครับ ขึ้นไปอยู่เหนือเส้น200นะครับ
อ่า ครับ ใช่ครับผมอืมอันนี้
เส้น200 คือเส้นสีทองนี้นะครับเรียกว่าเขาไปยืนอยู่เส้น200มาเรียบร้อยแล้ว ครับ
อ่า สัญญาณว่ายืนได้ด้วยนะครับผมอ่า
ยืนได้สบายมากครับ
ครับ
หุ้นไทยนะครับ
อันนั้นต้องมีแล้วนะของต้องมีบ้างนะ
เดี๋ยวรอย่อสักหน่อยเนาะเอามาที่แถวเส้น200นี่กำลังสวยนะคุณหมายนี่นะ
อ่า
ตี
ใช่ครับ
เป็นเซ็ตก็เป็นสัก
อืม
1,360-70 นะครับ
อืม นั่นแหละ
หุ้นอเมริกาครับ
ไม่จะรอ จะรอหุ้นไทยตกมา1,200นี่ไม่ได้แล้วนะครับคุณตั้ม
นั่นน่ะสิ ผมว่ามันมาขนาดนี้แล้วคงไม่ใช่แล้วมั้งคุณไหม วอลลุ่มอะไรมากันครบเลยนะแล้วก็
อืม
จบขาลงแล้วมั้ง
ใช่ครับ ตกจริงใช่ไหม
จนกว่าเราจะอยู่ต่ำเส้น200อีกทีหนึ่งอะ
อืม
เนาะ ถ้ามันยืน
อ่า
ไม่ได้จริงลงไปอย่างเงี้ย ก็ต้องยอมรับมันนะ
อืมโอ้เขาเบรกได้สวยเนี่ยเปิดแก็ปไปด้วยนะ
นั่นน่ะสิเปิดแก็บวอลลุ่มมาครบเครื่องเลย มา
อืม
หุ้นอเมริกาเขาฟื้นนะ ดาวโจนส์นี่ ไปท้าไฮเดิมเลยนะเนี่ย เกือบถึงนะครับแต่ไม่ถึง
อ่า ครับ
ดาวโจนส์นะ
ใช่ใช่ใช่
ในขณะที่ S&P ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ แล้วก็ NASDAQ 100 นี่ร่วงมาแล้ว หุ้นเซมิแล้วไม่ไปแล้วมั้ง
อืม
เดาทางเขาไม่ถูกนะคุณหมายเนาะ
ใช่ครับผมอืม อ่าดูตัวอื่นนี้ครับ บิตคอยครับเป็นไงบ้างครับสัปดาห์ที่แล้ว
แหมลืม BTC ไปได้ไง
ใช่ครับ
มาเกือบถึงเส้นกลางนี้นะครับกลาง channel ตัวนี้แล้วก็ โอ้ที่เราตีกล่องไว้นี่ก็มันก็ ลงมาครั้งหนึ่งแล้วก็มาเหยียบบนกล่องครั้งหนึ่งเฉยเลยนะคุณใหม่เนี่ย ใครกะไว้พอดีจังเลยเนี่ยฮะ
ใช่
ตอนนั้นเราตีด้วยนี้นะครับตีไว้ด้วยยอดนี้นะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วเขาก็แตะจริงๆนะ
อืม
แตะจริง ครับ แล้วก็ขึ้นเลย
อืมแต่ก็ขึ้นเลยอืม โอ้อย่างนี้ซื้อกันไม่ทันนะมั้งคุณตั้ง
เฮ้ยต้องตั้งลิมิตไว้คนอยากได้เขาก็
ลงมา อืม ลงมาแทงไว้แค่นี้เองฮะอืม
ครับ ก็
อ่ะดู
น้ำมัน
ฮ่องกงเอส
ไอ้หางเสงนะนี่ครับหางเสงหน้าตานี้
หางสิง อ่ะกลับมาแล้วทรงก็สวยนะอันนี้ โอ้โหย่อแล้วมาสวยนะ
บาบาเขามีข่าวอะไรนะ บาบาฟื้นขึ้นมานี่แล้ว อืม
ไหนครับดูกันหน่อยครับบาลืมเลยครับ
ลืมไปแล้วใช่ไหมที่ว่ามีใช่ไหม
ผมก็มีครับ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงกลับมาแล้วกลับมาแล้วเออ
กลับมาแล้วนะครับเออ
เรียกว่าเขา
ชื่นใจ
retrace ไปถึงปี1516นี่ retrace 100%เลยนะ <laughs> กลับมาที่เดิมเป๊ะเลย <laughs> โอ้โหโหดมากเลยคือจาก60
อืม
ใช่ไหมขึ้นไป60นะไป319นะ300กว่านะ เออแล้วก็กลับมา60เท่าเดิม
อ่า
โอ้โห โหดจริงโหดจริง แล้วก็ในขาเล็กที่ retrace กันประมาณปี2324นี่ก็ retrace มา 80%
อืม
80% ครับ
แต่ดูงี้มันไม่มีโอกาสจะกลับไปที่เดิมได้มั้งเนี่ยใครติดอยู่บนข้างบนแย่เลยนะคุณตั้ม
เอ้ย
เหนื่อยแทน
เอ้ยดูนี่ก่อนคุณหมายยังดูนี่นิสัยเขานี่นี่นี่ดูอันนี้สิเห็นปะ retrace เกือบ 100%
นะ อ่า
ก่อนจะไปนี่ไงเราอยู่ตรงนี้ไงเห็นไหม
อืม
เอ
อืม
อ
นี่ ไอเราก็อยู่ตรงเส้นนี้พอดีอะครับ
<laughs> ใกล้ถึงเราแล้วใกล้ถึงเราแล้ว
<laughs>
เออบาบาดูดีบาบาดูดี
อืม
เมื่อกี้จะดูน้ำมันลงมาที่ตรง
อืม
support นี้นะครับ ก็คือทิ่มหัวลงมาแหละแล้วก็เจอ support ก็เด้งขึ้นมานิดนึง
อ่า อืมเด้งนะอ่าฮะ
ครับ โดยภาพโดยรวมตลาดโลกก็เป็นประมาณนี้นะครับบิตคอยน์ก็ถือว่า สัปดาห์ที่แล้วก็มีขาขึ้นขึ้นมาหน่อยนึงนะ เฮ้ยคุณใหม่คุณไม่ทันแล้วเนี่ยคุณ
อืม เงิน เงิน US นะเงิน US เรียกว่าอ่า
เออ dollar index นะ อย่างนี้เราต้องเรียกว่าทิ้ง gap ใช่ไหมเนี่ยมัน gap เล็กๆตัวเนี้ยนี่
อ่ามีโอกาสนะ
ครับครับเรียกว่าร่วงแล้วเนี่ย dollar index
ใช่ครับผม รอเลยครับรอ
อืม
โอ้โหลงยาวเหมือนกันนะเนี่ย
ให้ผมเดาก็เดาว่าดอลลาร์ร่วงนะเนี่ย
อืม ทางดอลลาร์ร่วงยังไงอะ พวกเงินเจเงิน อี
ก็แข็งขึ้น ก็สมควรแข็งขึ้นใช่
อ่าฮะ ใช่
เราถึงได้มาลอง AU นี่ไง AU GU ใช่ไหม เออก็จะถือ
อ่าฮะ
จริงๆแล้วมันมีนี่หมดเลยนะเนี่ยคุณดู GU เนี่ย มันก็คือ เนี่ย ขึ้นทะลุ
เอาไปนะอืม
revisit
อืม
คุณก็สมควร buy ถูกป่ะมันก็สมควร
ไปสวยเลย
buy จริงๆแล้วก็เงิน
ไปต่อใช่
A ก็ด้วยเงิน A เนี่ย เงิน A เอ๊ะเงิน A ผมขีดเส้นอะไรไว้จำไม่ได้ละ แต่
เนี่ย
ก็พอดอลลาร์อ่อนก็เป็นโอกาส buy ครับ เนี่ยจะมองงี้ก็ได้นะ Head and Shoulder ตัวนี้ fail นะ
อืม
fail Head and Shoulder ขาที่เป็นขาลงแบบนี้
อืม
fail นี่เรื่องใหญ่นะ ก็ขอเดาว่าเป็นขาขึ้นแล้วกันนะครับ
ไปต่อ อ่า
นะพวกเงิน
อืม
G เงินต่างๆที่มันไม่ใช่ดอลลาร์นะใช่ไหมที่มัน เทียบกับดอลลาร์อยู่ มันก็สมควรจะเป็นขาขึ้นครับ EU ก็ด้วยเนี่ย
อืมคุณตั้งบอกงี้ ผมทำไงเนี่ย <laughs>
เฮ้ยคุณอย่าไปเชื่อผม ผมส่วนมากจะผิด
อืม
EU มันมีเวชตัวนี้นี่คุณหมายนี่
ขาขึ้นระยะยาว
มันมีเวชตัวนี้เลยนะ
อืม
EU อ่ะ
อ่ะสวยนะ
มันมีเวชตัวนี้เลยนะ
ย่อมาแล้วก็ไป
ใช่เนี่ย
ได้
แล้วพอขึ้นไปยืนได้
อืม
ไม่รู้จะกลับมา revisit ไหมเพราะว่าดอลลาร์ถ้าดอลลาร์อ่อนจริงนี่ผมสงสัยไปเลยแล้วเนี่ย
อืม ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ขอเดาว่าเป็นขาขึ้นนะครับ เฮ้ยรายการเราพูดถึง
อ่า
Forex ด้วยเหรอเนี่ย ไม่ค่อยนะ
นิดหน่อยครับผม พลาดมาอืม
งั้นเราปิดท้ายด้วย EU ภาพนี้แล้วกันเนาะ
โอเค ครับ
โอเคงั้นเพื่อนๆที่สนใจ
โอเค
ข่าวสารจาก KT นะครับ เย็นวันศุกร์ก็ จะมีข่าวสารจาก KT ทางช่องทางนี้นะครับ
อืมครับผม
โอเคงั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้แล้วกันนะครับ
ครับผมโอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ